เจฟค่ะพรีเซนเตอร์คนแรกของยาโยอิเป็นไงบ้างคะ
ครับ ครับ ก็โตมากับยาโยอิเลยฮะตั้งแต่แบบยุคที่ก่อน Delivery ตั้งแต่ผมจริงๆผมกินมาตั้งแต่แต่สมัยยุคเมจิอะครับผมของญี่ปุ่นตั้งแต่เปิดร้านเลยตั้งแต่ร้อยปีที่แล้วครับผมครับ
โอ้โหแล้วตอนนี้เราอายุเท่าไหร่
ตั้งแต่ยุคนั้นเลย
ใช่ตั้งแต่ยุคเมจิเลยครับผมช่วยเขาเปิดร้านเลยฮะ
ซึ่งมีการทวงคืนเมนูโปรดของเราด้วยเหรอ
ก็ใช่ใช่มีอ่าคาราเกะลาบคาราเกะ spicy อะไรเงี้ยผมชอบมาก
เออ เออ ซึ่งถ้าสมมติจะเข้ายาโยอิเจฟจะแนะนำเมนูไหน
ผมอ่าสเต็กเนื้อกระทะร้อนสเต็กหมูกระทะร้อนแกงกะหรี่หมูแกงกะหรี่หมูชีสครับผมผมที่ชอบกินบ่อย
เออ ซึ่งยาโยอิตอบโจทย์เรายังไงบ้างเจฟ
ๆ ผมว่าด้วยความที่ง่ายแล้วก็ครบทุกอย่างอะไรเงี้ยแล้วก็ด้วยความที่เขาพิถีพิถันเราเวลาเรากินอาหารเราจะรู้เลยว่าอันเนี้ยเป็นแบบวัตถุดิบที่มันมีคุณภาพมากๆอะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าเออมันมันตอบโจทย์ แล้วมันก็เหมือนเราไว้ใจได้อะว่าแบบเฮ้ยเข้าร้านนี้เราเราจะได้อาหารที่ดี
ซึ่งมี 200 กว่าสาขาด้วย
แน่นอนครับ
เดลิเวอรี่ก็มี
ครับผมที่ไหนก็มีฮะ
แล้วก็จะได้ฟังเพลงทุกสาขา
ใช่แล้วก็จะมี standee ผมยืนอยู่ข้างหน้าร้านด้วยใช่ครับผม
อ่า เห็นหน้าเราหล่อๆแล้วก็อิ่มข้าวเลย
ก็หวังว่าจะกินข้าวอิ่มนะฮะ
<laughs> อ่าเจฟฝากหน่อยค่ะ
ครับผมก็ฝากยาโยอิครับผม แล้วก็พรีเซนเตอร์เจฟนะครับผมแล้วก็ฝากรักครบเซตญี่ปุ่นครบเซตกับยาโยอิไว้ด้วยครับผม 200 กว่าสาขาเจอกันแน่นอนครับ
อ่ะเจฟจ๋าขอย้อนไปวันที่แผ่นดินไหวนิดนึงนะคะว่าเมื่อเมื่อกี้ก็พูดวันนี้ว่าอยู่ชั้นสูง
ครับ
ห้าสิบ
เหมือนกัน
อยู่ชั้นสูงมากแล้วก็มันโยกอะแบบ
กว่าเลย อืม
เออ
แบบตกใจเพราะว่าได้ยินเสียงมันเหมือน crack อะเสียงเหมือนอะไรบางอย่าง crack คือคือความน่ากลัวของมันคือเราไม่รู้ว่านี่คือแผ่นดินไหว เรานึกว่าตึกเนี้ยมันกำลังจะถล่มเออมันก็เลยกลายเป็นความกลัวว่าแบบเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะอะไรเงี้ยก็วิ่งลงมากันเหมือนกันอะไรเงี้ยผมก็
อืม เออ
แต่ว่าก็ปลอดภัยดีแล้วก็ตึกก็ปลอดภัยดีแบบโครงสร้างก็ยังปกติไม่มีอะไรเลยไม่มีรอยร้าวไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
คือเราวิ่งจากชั้นที่ห้าสิบกว่าลงมาเลยเหรอพี่เจ
คือตอนนั้นผมลงลิฟต์เพราะว่าผมอะไม่รู้จริงๆไม่ควรลงลิฟต์นะครับ
เออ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 
เออ
แต่ว่าด้วยความที่เราอยู่ชั้น 50อะ
เออ
ทางที่ลงเร็วที่สุดอะคือลิฟต์แล้วก็ด้วยความที่เราคิดว่าไม่รู้ว่าแผ่นดินไหวหรือเปล่า
เออ
อ่า
แต่ว่าวิ่งออกมาหันไปมองตึกตรงข้ามเนี่ยน้ำที่อยู่ข้างบนสระมันกระฉอกลงมา
อ่า อ่า
เออแล้วเราก็เลยพี่ยังไงวะก็เลยลงลิฟต์ดีกว่าเร็วสุดอะไรเงี้ยแล้วพี่เออพี่ๆเขาก็แบบว่าเหมือนแบบข้างในลิฟต์เขาก็แบบว่าเฮ้ยเข้ามารู้สึกใช่ไหมคะ
อืม อ๋อ
เออเออเออ
อะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ครับ
ตกใจไหมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพี่เจ
ตกใจมากตกใจมากเรียกว่ารับเป็นอะไรที่ตกใจที่สุดในชีวิตแล้วใช่
เออครั้งแรกในชีวิตไหมที่เราเจอแผ่นดินไหวแบบนี้
ใช่ใช่เป็นครั้งแรกเลย แล้วเราไม่คือด้วยความที่เราไม่เคยเจอ แล้วก็ไม่คิดว่ากรุงเทพจะมีแผ่นดินไหว
เออ
เราก็เลยไม่รู้ว่ามันคืออะไรอย่างเงี้ยครับผม
เออ
มีอะไรติดมือมาไหมหยิบอะไรติดมือมาไหมตอนนั้น
เออคนที่ตกใจเขาจะหยิบอะไรแปลกๆมา
มีไม่มีเลยมีแค่มือถืออย่างเดียวใช่
มาตัวเปล่า
มาตัวเปล่าเลย ดีอย่างที่ยังมีเสื้อผ้าที่ลงมาเออ
เออ
มันอย่างน้อยก็ยังแบบแบบเรายังไปได้อะไรเงี้ยเออ
เออจากเหตุการณ์นี้มันสอนอะไรเราบ้างพี่เจฟ
โอ้ผมสอนหลายอย่างเลยครับผมก็จริงๆแล้วต้องมีสติมากๆอะไรเงี้ยแล้วก็เอ่อต้องต้องแบบว่าเหมือนเราจะได้รู้ว่าแบบบางทีเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นอ่ะมันฉับพลันมากๆไม่ว่าจะเป็นแผ่นดินไหวหรือหรืออย่างอื่นอะไรเงี้ยต้องต้องมีสติไว้ก่อนหายใจแล้วก็ค่อยๆคิดว่าเราต้องทำยังไงในแต่ละอย่างอะไรเงี้ยคือนี่เป็นครั้งแรกที่มันเกิดแผ่นดินไหวเพราะฉะนั้นผมว่าครั้งต่อไปเราน่าจะรับมือได้ได้ดีขึ้นกว่าเดิมอะไรเงี้ยแต่ว่าสิ่งที่ควรจะมีหลายๆอย่างก็คืออย่างเช่นแบบว่า
อืม
SMS หรือว่า
อ่า
เอออย่างสัญญาณเตือนอะไรเงี้ย คือเหมือนด้วยความที่เราอยากจะเจอไม่บ่อย ในในตึกผมเองก็ไม่มีสัญญาณเตือนด้วยอะไรเงี้ย มันก็เลยแบบยิ่ง
อืม เราก็ไม่รู้ว่าคืออะไร
เราก็ไม่รู้ว่าคืออะไรด้วยใช่ใช่ใช่
แต่ว่าตึกเราปลอดภัยเนาะไม่มีอะไร
แต่ปลอดภัยปลอดภัยดีครับ
อืม
แล้วสายแรกที่โทรโทรหานี่โทร
คุณแม่ใช่บอกคุณแม่แล้วก็ครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
แม่ว่าไงบ้าง
แม่อยู่ในกรุงเทพ
คุณแม่อยู่ในรถ
คุณแม่ก็ไม่คุณแม่รู้เรื่องใช่ไหม
โชคดีคุณแม่อยู่ในรถใช่ ใช่ก็เลยแบบปลอดภัยไม่มีอะไร
เอออ่ะพูดถึงคอนเสิร์ต
ครับ
เพิ่มรอบ
เป็นไงบ้างตอนนี้
ใกล้แล้ว
บัตร บัตรหมดซ้อมหมดแล้วครับใช่
เออ บัตรหมดแล้ว
เออเออ
ก็ เหลือแค่ซ้อมละ
เออเออ
แล้วก็จะทำให้ดีที่สุดในในสิ่งต่างๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้แหละ
เออ
แล้วก็แขกรับเชิญสองวันไม่เหมือนกัน ได้พูดแล้วไม่เหมือนกัน หวังว่าเอ่อทุกคนจะ enjoy คอนเสิร์ตในทุกๆวัน
เออ รอบสามมาไหม ไม่มา
เราสองรอบไปก่อน อยากทำให้เต็มที่ที่สุดเพราะว่านี่เป็นครั้งแรกที่เราได้เล่นที่
เออ
Impact Arena นะมันเป็น Arena Show เพราะฉะนั้นก็อยากจะแบบให้มันแบบกลั่นออกมาให้ดีที่สุดใน 2 วันครับ
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะในการสอบ
ประมาณ 70%เนี่ย
เห็นล่าสุดมีการทวิตเกี่ยวกับกรณีที่แบบมีคนอ่าระบบที่
โกงโกงบัตรแชร์
ไปแช่ง
มิจฉาชีพ
เออ
มิจฉาชีพเออเราเจออะไรมาพี่เจฟ
ครับผม เราเจอแบบเขาหลอกคุณวันเสาร์เยอะอย่างเงี้ย
เออ
แล้วบางทีผมก็เห็นคุณวันเสาร์เขาก็อัดคลิปวิดีโอที่แบบร้องไห้เพราะว่าบางทีก็เป็นคุณพยาบาลอย่างเงี้ย
เออเออเออ
ที่เขาต้อง เขาต้องกดบัตรด้วย แล้วเขาก็ต้องไปเฝ้าคนไข้ด้วยแล้ว พอกดไม่ได้เขาก็ต้องรีบเหมือนหาบัตรเพื่อที่จะได้ไปอะไรเงี้ยแล้วก็มันมีกฎ
อืม
VIP ในช่วงอีกช่วงหนึ่งด้วยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเขาเลยรีบก็เลยโดนเป็นเหยื่ออะไรเงี้ยก็เลยแบบรู้สึกว่าแบบโกรธ
อืม
เออก็เลยรู้สึกว่าโหแบบไม่น่าทำอย่างนี้อะไรเงี้ยก็เลยโกรธก็เลยพิมพ์
เออ
แล้วมีข่าวเรื่องการ up ราคาราคาบัตรอะไรอย่างนี้มีไหมครับ
อะไรนะครับ
การ up ราคาบัตรที่มา
อัพราคาบัตร เยอะๆก็มีแบบ
แสนเพดานเท่าไหร่
เรียงมาเลยอะว่าแบบมีราคาไหนบ้างและอัพเป็นเท่าไหร่บ้างอย่างเงี้ย
เออ มันบวกเพิ่มไปเยอะไหมพี่เจ
ของ เออของเรา
เยอะ
ฟที่เราเห็น
กี่หมื่นกี่หมื่นที่
เยอะเยอะเยอะอยู่
หลายเท่า
โดนไป
เยอะอยู่ประมาณแบบมีสองหมื่นกว่าอะไรก็มี
โอ้ เออ
เขาก็แบบหาว่านี่คือให้ขึ้นมาร้องกับศิลปินเลยหรือยังไง ครับผม ใช่
ซึ่งซึ่งราคาบัตรจริง ๆ ของเราก็คือน่ารักแฟนคลับเข้าถึง
ใช่ใช่จริงๆเราอยากทำราคาบัตรให้เราแบบเหมือนทุกคนเข้ามาถึงได้แล้วก็มาร้องเพลงด้วยกันเพราะว่านั่นคือจุดประสงค์ของเราเราอยากให้ทุกคนมาแล้วก็มาร้องเพลงด้วยกันเลยเออแล้วพอมันมีมาคนมาฉวยโอกาสนี้มันก็ไม่น่ารัก
แล้วมี แต่พอเจฟโพสต์ไปก็มีแบบพี่ๆน้ แบมแบม
ก็มีเนี่ยน้องแบมแบมเนี่ยฮะที่เป็น Griptok พี่พี่เขาถือ
แต่
เออ
ส่งเรื่องเข้ามา
คำคำสาปแช่งของเราก็คือเป็นอะไรที่ค่อนข้างแอบฮาอยู่ตอนอ่านเลยให้
ครับผมก็
ใน
จริงๆก็ ก็รู้สึกว่าอยากจะว่าแหละแต่ว่านี่คือสิ่งที่เรากลั่นกรองมาได้อะ
เออ อ๋อแล้วผ่าน
เออ
อันนี้
กระบวนการคิดมาแล้ว
ใช่แล้วก็แล้วก็เหมือนแบมเขาก็จะเจอเจอใน
อันนี้
เออ
ครั้งที่แล้วที่เขาจัดราชมัง
ใช่ใช่
เออแบมก็เจอเหตุการณ์เดียวกันเขาเลยน่าจะแบบว่าหัวอกเดียวกันอ่ะ เราไม่อยากให้คนที่มาดูอ่ะคือเป็นคนที่แบบต้องผ่านฝ่าฟันชีวิตกว่าจะได้มาดูอะไรเงี้ยอยากให้เขา
อืม
มาดูแล้วก็แบบไม่ต้องโดนโกงไม่ต้องโดนอะไรอะไรเงี้ย
ไอ้ที่หักในนี่คือคำแรงที่สุดหรือยัง
อืม
ก็ไม่ออกอ่ะ ก็คาเลยอ่ะ
เออใน
แบบใช่ไงทรมานไปเลย
ครับ ก็เรียกว่าทรมานเลยอ่ะ
อ่ะ
เออ
ตัวพี่เจฟเองมีแบบจัดการทางกฎหมายอะไรยังไงไหม
มีมีก็เราจะมีฝ่ายกฎหมายอยู่อะไรเงี้ยก็ให้ติดตามแล้วก็ฝั่งสตูดิโอผมเองก็จะไปบางทีก็แบบเจอโพสต์ที่แบบน่าสงสัยก็พี่พิมพ์เลยว่า
อืม
อันนี้ benefit ไม่สามารถใช้ชื่อคนอื่นกดได้นะอะไรเงี้ยก็จะมีทีมแล้วก็สตูดิโอก็จะรีคนที่โกงไว้
อ่า
อ่า
อยู่ข้างหน้าว่าอันนี้เป็น
เออเออ
acc ที่โกงอะไรเงี้ย
อ๋อแสดงว่ามีทีมงานคอยมอนิเตอร์ตรงนี้ด้วยอยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
แต่แต่ว่าปัญหาตรงเนี้ยมันก็ยังแก้ไม่ได้
ใช่
มันก็ยังมีในคอนอื่นๆด้วยอย่างเงี้ย
มีอยู่ดี
ครับผมผมว่าอันนี้เป็นครั้งแรกเราก็จะจัดการให้มันดีในในครั้งต่อต่อไปใช่แต่มันก็ยากเหมือนกันที่ที่เราจะแบบเนาะเพราะว่าคนจะโกงอ่ะมันมีหลายวิธีมาก
อืม
แต่เราก็จะทำให้ดีที่สุดเพื่อไม่ให้มีคนที่เป็นเหยื่อนะครับ
อยากฝากอะไรถึงคนที่แบบว่าอาจจะโดนอะไรอย่างเงี้ยค่ะในครั้งต่อต่อไป
อ๋อ นึกว่าฝากอะไรถึงคนที่โกง
อืม
เออเอาถึงคนที่โกง
ก็ไปอ่านในทวิต
เอาบูมด้วยอ่ะอ่ะ
ก่อนก็ได้ถึงคนที่โกงก่อนนะ
ไปอ่านในไปอ่านเอาแล้วกันครับผม
อยากฝากอะไรอีกอ่ะพูดตรงนี้เลยก็ได้ค่ะ
มันเออมันสีหน้าน่าจะชัดกว่า
เออ ตอนนี้พูดเลยพี่เจฟด่าได้เลย
เอาเป็นว่าไม่ออกอ่ะ เออ
อ่
เออ
ไม่ใช่บัตรขายไม่ออกนะ
า
เออ
ไม่ออก ครับผม
เออเอาพี่เจฟล่าสุดเรื่องไฟป่าเรา
ไปป่าด้วย
เออเราก็ออกมา
เอาไฟป่าคือนี่เดี๋ยวผมกระจายข่าวด้วยมันมีน้ำท่วมที่โคราชด้วยนะ
call out เออ
เออ
อ่า
ใช่แล้วก็คือมันมีแผ่นดินไหวเสร็จปุ๊บพอกระแสข่าวมันแรงปุ๊บอะไรเงี้ยมันก็เอ้ยเรื่องเรื่องไฟก็เรื่องแบบมันใหญ่นะมันใหญ่มากนะ
อืม ถูก อืมอืม
แต่ว่าเหมือนแบบมันกลายเป็นว่าข่าวมันตีกันหลายอย่างอะไรเงี้ยแล้วก็มีน้ำท่วมที่โคราชอีกเพราะฉะนั้นก็ถ้าใครช่วยได้ช่วยเลยอะไรเงี้ยบริจาคอะไรเงี้ยผมเองก็ส่วนตัวผมเองก็บริจาคแล้วด้วย
อ่า อืม
เพราะฉะนั้นก็ถ้าใครที่สามารถช่วยได้ ถ้าเราแบบรู้สึกว่าเฮ้ยเรายังเด็กอยู่ช่วยไม่ได้ก็ช่วยกระจายข่าวก็ได้
อืม
หรือว่าถ้าใครรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากบริจาคไปช่วยช่วยคนที่เขาประสบภัยอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ไหนก็ตามอะไรเงี้ยก็ช่วยช่วยกัน
ซึ่งเราเองก็ติดตามทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
ใช่
แล้วก็ช่วยแชร์
เรา ใช่เราก็พยายามจะเหมือนใช้สื่อเรานะให้ให้แบบทุกคนได้รู้ว่ามันเกิดสิ่งนี้มันจะได้มีการช่วยเหลือเข้าไปถึง หรือว่ามีการบริจาคเข้าไปถึงเลย
อืม
แต่มันก็มีพวกบางทีใช้สถานการณ์นี้ทำ
เออ
ข่าวปลอมข่าวอะไรเข้ามาอะไร
เออหลอกเงินบริจาคอะไรอย่างเงี้ยเจฟ
เอออันเนี้ย อันนี้ก็ตั้งแต่แผ่นดินไหวก็มีข่าวปลอมมีอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ไปซะไปซะ
อ่า
ไปซะไปอ่านไปอ่านทวิตเตอร์ซะมันไม่ได้นะเว้ยเออนี่เป็นเหตุการณ์ที่มันเป็นแบบความเป็นความตายนะอะไรเงี้ยมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยเออเพราะ
เออไปอ่านทวิตเตอร์นะ เออ
เออ
ฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนตระหนักเรื่องนี้ เพราะว่าบางทีเราก็ต้องช่วยเราเองแหละประเทศไทยอะก็ต้องช่วยกัน
ฝากพี่เจฟส่งกำลังใจถึงพี่น้อง
ครับผมก็
ประสบภัยต่าง
ฝากทั้งเรื่องของแผ่นดินไหวเนาะแล้วก็ไฟไฟไหม้ป่าที่ภาคเหนือนะครับผมแล้วก็ฝากที่อ่าน้ำท่วมที่โคราชครับผมก็ฝากให้ทุกคนปลอดภัยแล้วก็แข็งแรงดี ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงแล้วก็ผู้ที่เข้าไปช่วยเอ่อทุกคนด้วยก็ขอให้ทุกคนเนี่ยปลอดภัยแล้วก็แข็งแรงแล้วก็ให้กำลังใจเพราะทุกคนน่าจะยังแบบตกใจกับเหตุการณ์นี้เช่นเดียวกันอะไรเงี้ยก็เอ่ออยากให้ค่อยๆ เยียวยาให้มันค่อยๆเยียวยาขึ้นมา แล้วก็ขอให้กลับมาแข็งแรงสุขภาพจิตแข็งแรงในเร็ววัน
โอเคจ้า ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เจ๊ของห้องนี้หน่อยจ้า